Map Skibidi อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเกือบทั้งหมดในเกมกันครับ ในผมได้บอกเกือบทั้งหมดเพราะยังไม่ได้เติม ซื้อ50 โล อัปเกรดคาเมล่าไทยเอยอัปเกรด Titan Camera เราจะเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ตัวแรกเลย คาเมล่า นินจาหรอ หรืออะไรสักอย่าง เป็นคาเมล่าที่โผล่ตัวมาตอนที่ 49 49ไม่ก็50จำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้น บอกให้ครับ เป็นคาเมล่าที่สู้กับ Skibidi 5ตัวพร้อมกัน แล้วก็โผล่ตัวข้างซ้ายตอนที่53ตอนล่าสุด เราจะมาดูความสามารถกันนะครับ กดคลิกเป็นการโจมตี กดนี้เป็นการแดะกด แดะสามารถแดะได้ กดไลค์เป็นการเพิ่มโล่ กดนี้เป็นการฮิว กดตัวนี้เป็นการ dash เป็นการพุ่ง เราจะลองความสามารถกับ Skibidi กันครับ Skibidi โอ้ตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่เกิน นี่ต้น นี่ ดีเจ เลือดมีอยู่350เลือด นี่กดนี้เป็นการฮิว กดตัวนี้เป็นการ dash ตัวนี้บล็อก นี่ครับ damage อยู่ที่ damage แรงแรงอยู่ครับ มากับตัวใหญ่กันดีกว่า damage ยิงอยู่ที่ เดี๋ยวขึ้นบอกให้ครับ damage แรงอยู่ครับแรงอยู่ แรงอยู่ นี่กดตัวนี้เป็นการโล่ นี่ครับจะโจมตีไม่เข้านี่ แรงครับ แรงอยู่ครับ ไป เราจะไปที่ตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมา Large TV Man รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ มี4หน้าจอ แล้วก็ตรงหัวอีก1หน้าจอรวมกันเป็น5หน้าจอ โผล่ตัวมาตอนที่ 39ครับ39ครั้งสุดท้ายคือตอนที่42หรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้น บอกให้ครับ นี่กดคลิกธรรมดาเป็นการต่อย ต่อยต่อย สามารถ teleport ได้ นี่ครับ teleport ได้ ความสามารถคือ ใช้แสงทำ damage ได้แรงมากเลย มีเลือดอยู่ที่ 1,000 อ๋อเราต้องใช้ค่า point ในการกดล็อกซึ่งได้จากการเล่น แต่ละด่าน แบบ เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ใช้ point อยู่ที่ จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวขึ้นบอกให้ครับใช้ point เท่าไหร่ เราจะมาลองกันครับ เราจะมาลอง นี่ ถึกอยู่ครับ นี่ damage ก็แรงพอได้ แรงแรงอยู่ครับ สามารถต่อยดีเจได้ สามารถโซโล่ดีเจได้ครับ นี่สามารถตีได้หลาย นี่วะใน ทำ damage แบบต่อเนื่องครับตัวนี้ นะครับ กระตุกกระตุกเรียน ไปที่ตัวต่อไปเลยครับ มาที่ตัว TV Woman ครับ TV สุดฮอตของพวกเรานั่นเอง เขาสามารถไม่มีกดคลิก teleport ได้ครับ ใช้แสงสีส้มเป็นการเผา นี่ครับ และ เดี๋ยวลอง ความสามารถที่เด่นเลยคือ เข้าสิง Skibidi ได้ครับ เราสามารถโซโล่ด่าน normal ได้ถึง wave ที่ 19 เลยครับตอนนี้ผมใช้โซโล่ ของด่านปกติ นี่เราจะลองกันครับ เราต้องลองกับตัวเทพๆหน่อยนิดนึง ลองกับ ความสามารถเดี๋ยวลองกับตัวไม่ค่อยโหดมากให้ครับ นี่ ครับ นี่เข้าสิงก็จะประมาณนี้ มันจะโจมตีพวกเดียวกันได้ครับ นี่ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ พอตายก็จะย้ายร่างได้ครับนี่ย้ายร่าง มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนนี้ความสามารถ ก็สิงได้เกือบทุกตัวในเกมครับ นี่พอฉายแสงก็จะติดไฟ แล้วก็จะเลือดลดเลยครับ <coughs> นี่ ปึ๊บ เอาหาย อันหนึ่ง นี่ครับ ก็จะติดไฟแล้วโดนเผา แล้วก็จะตายครับ เข้าสิงได้เกือบทุกตัว เดี๋ยวผมลองให้ดูครับตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่แต่เข้าสิงได้แค่ ตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับลองกับ นี่ ลองกับตัวนี้ ใช่ไหม นี่ ลองกับตัวนี้ นี่เข้าสิงได้ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ เข้าสิงแล้ว เรามาถึง เกือบไฮไลท์เด็ดกันดีกว่าครับ กับตัวที่พวกเรานั้น น่าจะ อยากได้กันหลายคนเลย ได้ไปหลายคนละเราจะไปถึงตัวหลักละนี่ครับไฮไลท์เด็ดของพวกเราโอ้ยหยอกหยอก นี่คือ Skibidi ไม่ใช่นี่คือ Spider Speaker ไม่ใช่ Spider Cameraman ครับ ซึ่งจะไม่ได้โผล่ตอนไหนเดี๋ยวขึ้นบอก ครับพร้อมกับคนขี่ เขาสามารถ ไม่มีความสามารถอะไรเลยมีแค่ ยิงปืน แล้วก็ปืนที่ล้าง พวกติดเชื้อได้แป๊บนึง มัน เซิร์ฟบั๊กหรืออะไรเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวลองให้ดูครับ ลองกับผู้ติดเชื้อได้กับทุกตัวยกเว้นบอสใหญ่ เกม นี่ นี่ damage ก็จะประมาณนี้ครับ TV Woman สามารถเข้าสิงได้เกือบทุกตัวกับตัวนี้เลยนะครับ เลือดของ TV Woman อยู่ที่200 250ส่วนตัวนี้ก็800นะครับผมเลยบอกไป นี่ผมบอกข้อมูล เดี๋ยว ผมค่อยเขียนบอกข้อมูล ยัง ปึ๊บ นี่คือผู้ติดเชื้อนะครับ นี่ สามารถทำให้เขาหายไป หายติดเชื้อได้ ทำได้หลายตัวเลยปืน นี่ เรามาถึงตัวสุดท้ายแล้วกันแล้ว ตัวสุดท้ายของอัปเดตตัวสุดท้ายของที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตทีหลังกับตัวเติม มาตัวสุดท้ายละ TV Man เวอร์ชันอัปเกรดกัน ครับ มี HP อยู่ที่ 4,500 โดน nerf ตัวปกติมี HP อยู่ที่ 3,000 ไม่ก็ 3,500 จำไม่ค่อยได้ครับ <coughs> เวอร์ชันอัปเกรดต้องใช้ point อยู่ที่ 150 point ในการซื้อ ส่วนร่างปกติก็ใช้ 125 ไม่ก็ 100 เฉยๆนะครับผมจำไม่ได้ ความสามารถ กดคลิกไปการใช้หนามโจมตี teleport ได้ ระเบิดแฟลช กระทืบเท้าแล้วก็ ลำโพงพร้อมกับแสงสีแดง เอาวิธีได้รับแต่วิธีมี มันต้องใช้2อย่างคือ point แล้วก็ badge ซึ่ง badge ต้องไปสู้ใน Nightmare Mode ซึ่งวิธีสู้ใน Nightmare Mode คือเราต้อง เล่น Hard Mode ก่อนแล้วเราก็จะได้ badge Hard Mode นั่นแหละถึงเราจะสามารถเล่น Nightmare Mode ต่อได้ นี่เราจะมา ตัวนี้โกงมากเลยครับ ถ้าเป็น patch เก่าโกงกว่านี้อีกแต่ patch นี้มันไม่ค่อยโกงแล้ว แล้วเราก็สามารถกลับตัว นี้ เราสามารถกลับ ตัวนี้ กดผิดกดผิด นี่ตัวนี้ นี่ ตีโคตรแรงนะครับ นี่ cooldown ส่องไฟก็นานอยู่ครับ แล้วตอนนี้มีบั๊กด้วยครับ ก็คือกด เดี๋ยวสอนทำบั๊กได้ บั๊กก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก นี่ก็โหดอยู่ แต่ HP ลดไป500โคตรแย่เลยครับ ทำให้มันไม่ค่อยโหดมาก ทำให้ตัว TV Man ไม่ค่อยดีมาก ขนาดนั้น วิธีลง Nightmare Mode ยากมากเลยครับ วิธีทำบั๊กก็คือแบบนี้ครับ เราก็จะสามารถเดินได้เพราะว่าไปสูงได้ นี่ครับ แค่นี้ครับ จบคลิปละ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย